ถ้าหากเจ้าของที่ดินเสียชีวิต ทายาทสามารถที่จะรับโอนกรรมสิทธิ์ได้ยังไงบ้าง ให้เรื่องอสังหาเป็นเรื่องง่ายกับ My Property Pro ถ้าหากเจ้าของที่ดินเสียชีวิต ทายาทสามารถที่จะรับโอนกรรมสิทธิ์ได้ 2 วิธีค่ะ อันแรกเลยก็คือทายาทที่ได้รับมรดกโดยตรง สามารถขอโอนจดทะเบียนรับมรดกได้ โดยสามารถนำเอกสารสิทธิ์ ก็คือโฉนดที่ดินไปที่สำนักงานที่ดิน แล้วทำการจดรับโอนมรดกได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากทายาทที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกนั้นหลายคนนะคะ จะต้องนำทายาททั้งหมดมาให้ความยินยอมในการรับโอนสิทธิ์ที่สำนักงานที่ดินค่ะ ในกรณีที่มีทายาทหลายคน แล้วไม่มีใครที่จะสละสิทธิ์ในการรับโอนมรดก เจ้าหน้าที่ก็จะทำการโอนกรรมสิทธิ์ให้กับทายาททุกคนเป็นกรรมสิทธิ์รวม แต่ถ้าหากมีทายาทคนใดคนหนึ่งที่ยังไม่ได้บรรลุนิติภาวะ คืออายุยังไม่ถึง 20 ปีบริบูรณ์ มีชื่อในกรรมสิทธิ์แล้วจะไม่สามารถนำไปขายหรือไปขายฝาก ให้เช่าเกิน 3 ปี ให้เช่าซื้อหรือว่าจำนอง หรือว่าจะให้โดยเสน่หา เว้นแต่เราจะได้รับการอนุญาตจากศาลค่ะ ในกรณีที่2นะคะ ก็คือทายาทสามารถที่จะยื่นเรื่องต่อศาลเพื่อที่จะร้องขอเป็นผู้จัดการมรดก เมื่อศาลได้แต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการมรดกแล้วเราก็สามารถที่จะนำคำสั่งศาลไปทำเรื่องรับโอนมรดกได้ที่สำนักงานที่ดินได้เลยค่ะ ทีนี้เราจะมาดูเอกสารเกี่ยวกับการรับโอนมรดกกันค่ะ อันแรกเลยก็คือโฉนดที่ดิน หรือว่าหนังสือรับรองการทำประโยชน์ บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้าน หลักฐานการตายของเจ้ามรดก หรือใบมรณบัตร กรณีมีพินัยกรรมก็ต้องนำพินัยกรรมไปด้วยนะคะ ถ้าผู้ขอขอรับมรดกในฐานะคู่สมรส จะต้องมีทะเบียนสมรสเป็นหลักฐานตามกฎหมายด้วยค่ะ ถ้ากรณีที่ผู้ขอเป็นบิดาของเจ้ามรดก ก็จะต้องมีหลักฐานทะเบียนสมรสกับมารดาของเจ้ามรดก หรือว่ามีหนังสือรับรองบุตรค่ะ ถ้าหากเป็นบุตรบุญธรรมเป็นผู้ขอรับมรดก ก็จำเป็นจะต้องแสดงหลักฐานการจดทะเบียนรับเป็นบุตรบุญธรรม ถ้ามีกรณีพิพาทเกี่ยวกับการรับมรดก ก็จะต้องมีหนังสือประนีประนอม ยอมความหรือคำพิพากษาจนถึงที่สุดไปแสดงด้วยค่ะ ถ้าผู้มีสิทธิ์รับมรดกร่วมกันหลายคน แต่มีคนใดคนหนึ่งเสียชีวิตแล้ว ก็จะต้องนำหลักฐานแสดงการตายของทายาทที่รับมรดกคนนั้นไปด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูในกรณีที่มีผู้จัดการมรดกจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง สิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือคำสั่งศาลหรือคำพิพากษาของศาลหรือพินัยกรรมซึ่งตั้งให้ผู้ขอเป็นผู้จัดการมรดก หลักฐานการตายหรือใบมรณบัตรของเจ้ามรดก ทะเบียนบ้านและก็บัตรประชาชนของผู้จัดการมรดก โฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ มาดูค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนรับมรดกกันค่ะ ค่าคำขอแปลงละ 5 บาท ค่าประกาศมรดกแปลงละ 10 บาท ค่าจดทะเบียนผู้จัดการมรดกแปลงละ 50 บาท ค่าจดทะเบียนโอนมรดกร้อยละ 2 ของราคาประเมินทุนทรัพย์ ในกรณีที่โอนมรดกระหว่างบุพการีกับผู้สืบสันดาน หรือระหว่างคู่สมรสเรียกตามราคาประเมินทุนทรัพย์ร้อยละ 0.5 ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือวิธีการในการรับโอนมรดกกรณีที่เจ้าของที่ดินเสียชีวิต ก้อยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ ก้อยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม Koy My Property Pro ด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าคลิปต่อไปก็จะนำความรู้อสังหาเรื่องไหนมาฝากนะคะ แล้วเรามาเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ